ต่อไปนะคะเราจะมาทำหัวข้อ หนึ่งจุดสอง นะคะ อัตราค่าลดหย่อนต่างๆนะคะ ค่าใช้จ่ายส่วนตัวหัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หกหมื่น บาท ลดหย่อนผู้มีเงินได้ไม่เกิน สามหมื่น บาท อัตราประกันสังคมครึ่งปีแรก เท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท อัตราประกันภัยครึ่งปีหลัง ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เราเข้าโปรแกรมมากันเลยนะคะ ค่ะ เข้าที่ข้อกำหนดเหมือนเดิมนะคะ ข้อกำหนดระบบเหมือนเดิมค่ะ เลือกข้อกำหนดค่าลดหย่อนภาษีคำนวณ ขออภัยค่ะ เลือกแก้ไขข้อกำหนดค่าลดหย่อนในภาในการคำนวณภาษีค่ะ นะคะ ค่าใช้จ่ายส่วนตัวเหมือนเดิมนะคะ ให้เราลงมาแก้ตรงที่ เงินสมทบกองทุนประกันสังคมค่ะ เอ๊ะ ขออภัยค่ะ ให้เราลงมาแก้ตรงที่เงินสมทบกองทุนประกันสังคมนะคะ จาก สามเปอร์เซ็นต์ ให้เราเปลี่ยนเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ ไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เปลี่ยนเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ลงมาที่อัตราประกันสังคมครึ่งปีหลังนะคะ จาก สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมค่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้ก็ไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเช่นกันค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากด เอฟ สิบ บันทึกเลยค่ะ ค่ะ รายการนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ